คาแรคเตอร์แบบไหนเหมาะที่จะเรียนสาขาอินฟลูเอนเซอร์ที่มอของเรานะคะ มีสาขาการสื่อสารและสื่อใหม่ มุ่งเน้นการสร้างแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์บอกเลยว่าเป็นสาขาที่น่าสนใจและโดนใจน้องๆที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แน่นอนค่ะ หนึ่ง. รักการสื่อสารชอบเล่าเรื่องชอบแชร์เรื่องราว ไม่จำเป็นต้องเป็นการพูดหรืออยู่หน้ากล้องเสมอไปนะคะ แต่อาจจะเป็นการเขียน ถ่ายภาพ หรือว่าตัดต่อก็ได้นะ สอง. มีสิ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษ มี passion ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็อยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างมีความสุข เช่น แฟชั่น ท่องเที่ยว อาหาร แล้วก็อื่นๆอีกมากมายได้เลยค่ะ สาม. เราจะต้องรู้จักการใช้สื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นโซเชียลมีเดียหรือสื่อสตรีมมิ่ง เราจะต้องเข้าถึงแล้วก็ทำความรู้จักกับสิ่งเหล่านี้นะคะ สี่. อัปเดตทันเทรนด์กระตือรือร้น ตามข้อมูลข่าวสารและทันเทรนด์โลก ห้า. แจ้งเกิดให้ปังสะบัด อยากเป็นที่รู้จักต่อยอดความสนใจของตัวเอง จนกลายเป็นอาชีพ ถ้าเช็คแล้วเข้าทางก็พุ่งตัวมาเรียนเลยค่ะ สาขาแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์จะทำให้น้องๆเข้าใจการทำงานในสายงานนี้มากขึ้น พร้อมเป็นอินฟลูที่ดูดี มีความปัง ผลิตคอนเทนต์คุณภาพให้ผู้ติดตามได้อย่างมืออาชีพ น้องๆ คนไหนสนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้นะคะ